เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วย วันนี้เราจะมาสอนลง Adobe After Effects CS6 กัน ก็มันยังไงง่ายดีนะ แต่ว่าเห็นมีคนยังไง เห็นมีคนก็บอกว่าลงไม่ได้ลงไม่ได้แบบคลิปอื่นเงี้ย ก็เลยอยากลองทำดูเผื่อมีคนลงได้เงี้ย ก็นี่เราต้องโหลดไฟล์นี้มาเดี๋ยว โอ้ยตุงติงตุงติงเลย แล้วก็โหลดไฟล์นี้มาเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ก็ ตอนแรกก็แตกไฟล์ ปึ๊บ รอสักพักหนึ่ง กินน้ำเย็นในหน้าเราชื่นใจจริงๆ เร็วสิ เร็ว ซุนก็ได้มาแล้ว อ้าว เดี๋ยว กดผิด เพิ่มไปกด double click desktop ก็ได้มาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเราต้องติดตั้งก่อน จึ๊บ นี่แต่ของ เดี๋ยวไว้ได E ก่อนนะ ได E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  ไหนนะ อ๋อ ได E ฟึบ เซฟทับไปเลยแหละ แล้วก็รอ ไม่นานจังวะเนี่ย ออกมาแล้ว เพราะว่าได E นี่สำหรับเราแล้วก็แบบใส่ไว้เกมเนี้ย เพราะได E เหลือตั้ง 300 กว่าจิกอะ 360 กว่าจิก ที่มันจะบรรจุเกมได้ ส่วนได D ก็เป็นงาน ได C ก็เป็นระบบที่มันย้ายไม่ได้เงี้ยเนาะ นานจังเลย <sighs> ดูอนิเมะรอดีกว่า เสร็จแล้วก็มันจะขึ้นมาอย่างงี้ปุ๊บ แล้วก็รออีก โห แบบหลายวิธีมาก กว่าจะได้นะ เอาล่ะ ก็ติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บ ก็มันจะมีหน้าขึ้นแบบนี้มา ให้เรากดนี้ Intel ทีเลียมั้ง <laughs> อ่านไม่ออก ก็ปุ๊บ กดไปเราต้องดูด้วยว่าเราจะเอาเป็นอะไร เอานี่ English International International ก็แบบภาษาทางการเนี้ย ก็เปลี่ยนด้วยนะ เผื่อแบบอ่านบางครั้งก็ไม่รู้เรื่อง ก็เราต้องเชื่อมต่อกับอีเมลด้วยต้องสมัครก่อนนะ ก็สมัครก่อนก็ not you นี่ อันนี้คือไว้สมัคร ใครสมัครก็สมัครไป ปึ๊บ ก็กด Intel เลย เฮ้ย เดี๋ยว ลึบ what ช่างมัน แล้วก็รอ รอ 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 โอ้โห นานมาก เอาละในสุดก็เสร็จแล้ว แล้วก็กดปิดเลยปึ๊บ แล้วก็ ได้เปิดคอมพิวเตอร์ ได้ซีแป๊บแป๊บพอดีเครื่องค้างแล้วก็โปรแกรมไฟล์เฉยๆนะ Adobe After Effects CS6 Support File แล้วก็นี่ อันไหน มันจะเขียนว่า crack DAL อะไร แล้วก็ลากมาปุ๊บ ปึ๊บ แล้วก็กดทับไปเลยปึ๊บ แค่นี้แล้วก็ได้เล่นแบบ ได้ โปรแกรม Adobe After Effects แบบได้เล่นถาวรแล้ว งั้นก็ถ้าชอบอย่าลืมไลค์ด้วย ไลค์ Subscribe ด้วย งั้นก็แค่นี้แหละ เย้